ด้านล่างมีการสับเปลี่ยนกำลังนิดหน่อยครับ สองร้อย ซี ครูไอซ์น่าจะมีปัญหา นะครับ มีปัญหาว่าป๋าเจาะเนี่ย สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่หัวฉีด หัวฉีดน่าจะมีปัญหา สองหนึ่งห้า ซี ครับป๋าเจาะขึ้นมาเข้าเวรแทนครับ งานขุดลอกหนองตะแบด เข้าประจำการแล้ว ส่วนครูไอก็เดินขึ้นมาแล้ว โน่น เดินขึ้นมารอ รอนายช่าง เข้ามา เข้ามาเคมครับเข้ามาตรวจเช็ค ว่าใช่ อย่างที่ป๋าเจาะ สันนิษฐานหรือเปล่านะครับ อ่าจอด จอดอยู่นั่นแหละ ป๋าเจาะเข้าเวรแทน ตากดินใส่รถเสียปาล์ม ฝั่งของครูไอซ์ครับเดินขึ้นไปน่าจะไปแจ้งอาการนะครับเท่าแก่ได้รับทราบแล้วนู่น ส่วนเราก็รอคิวนะครับต่อคิวยาวเลยข้างหลังก็มีอีก นี่ครับเบาะซ้าย เบาะซ้ายที่นั่งเมีย แม่มะเท้า
ลองผู้อื่นหนักใส่ตับ
เฮ้ยใส่ตับเลยบ่ แม่เท้า ใส่ตับเลยบ่
ก็มึงไอ้เห็ดปลาแดกนี่แหละ
โอ้ โหดโหดโหด ขาโหดตัวนี้ไหม
อันขึ้นมาจังหน่อยเขาก็กลับออกจากไปถอยดาวลงตั้งแต่ทางนี้
จักเดี๋ยว
รถก็มาอัง หมูสุดท้าย
ปีนขึ้นมาเสียบปาล์ม ดันขึ้นมา ดันขึ้นไปพี่กึม ที่เทของเราก็นู่นแหละโรงเรียนบ้านหนองยะคา ปายากลับรถแล้วครับ กลับรถแล้วจะถอยลงแล้ว เห็นตี๋เล็กถอยลง จะต้องไม่ต้องกลับรถด้านล่าง นะครับดูที่กระจก กระจกสองหลังนี่เสียประเทืองกำลังออกมา โจโจ้แค่กระบะอยู่นู่น โจโจ้ เท่าแก ยืนคุยกับครูไอซ์นี่ น่าจะโทรหาช่างครับ ฝุ่นตลบ แดดจ้าเหลือเกินด้านนอก
เอาตี จอง
จวดครับไปก่อนแล้วครับ